คะ เมตตาให้น้องต๊อกแต๊กได้ทานผลไม้ด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ น้องยังไม่ได้ทานเลยนะคะ เมตตาน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจ๋ารายละเอียดการป้อนผลไม้น้องช้างอยู่ข้างหน้าป้ายนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจะเมตตาหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ น้องออกมาไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์ หาคะแนนซื้อต้นสับปะรดให้น้องนะคะ ตอนนี้ต้นสับปะรดน้องหมดแล้วแม่แม่จ๋าไม่มีสับปะรดแล้ว เมตตาให้น้องได้ทานผลไม้ด้วยนะคะ น้องยังรอคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ อ๋อแล้วก็ลาบุวิตอนนี้แบตจิมโบ น้องยังยืนยกรอผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอยู่นะคะ เมตตาให้น้องต๊อกแต๊กกับคุณแม่แบงด้วยนะคะ ยังรอผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอยู่นะคะ แม่แม่จ๋า อืมแบตจิม นี่เหรอ ผม
นั่นวะนะ
ที่ชาตินกกระเบียกลำเลยไอ้ก็ตกเป็ดเป็ดแกละ
หินอันนึง
แล้วก็งวบเนี่ยก็ยังเมนฝากช่องนี่บุญ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ น้องๆยังรอผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ผู้ใหญ่ต้มจี
อืมปลูกที่ปลูกวางทำไม
เมตตาเอ็นดูน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจ้า เน่แม่น้องแม่ปี แล้วก็แม่นดีบุญ พี่กดเป็ดวะนี่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เมตตาน้องต๊อกแต๊กแม่แบงด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจ้า น้องยังรอคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอยู่นะคะ รายละเอียดการป้อนผลไม้น้องช้างอยู่ข้างหน้าป้ายนะคะ รายละเอียดการป้อนผลไม้น้องช้างอยู่ข้างหน้าป้ายเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ใจดีใจบุญจะเมตตาหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ เมตตาให้น้องได้ทานผลไม้ด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจ๋า ตอกแต่ก็ยืนโยกรอแล้วโยกรออีกคุณพ่อคุณแม่จ๋าโยกรอออเดอร์จากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ ของอยู่บนที่ชาร์จไหม เมตตาเอ็นดูด้วยนะคะ
จานของผม
หนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนคุณพ่อคุณแม่คุณพี่จ๋า รายละเอียดการป้อนผลไม้น้องช้างอยู่ข้างหน้าป้ายนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจะเมตตาหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็เรียนเชิญนะคะแม่แม่จ๋า เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ เมตตาให้น้องต๊อกแต๊กกับคุณแม่แบงค์ได้ทานผลไม้ด้วยนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็มีค่ามีความหมายนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญจ๋า หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็มีค่ามีความหมายมากๆเลย
กันกินเลย
ยังรอนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า